โม โมจะไปก่อเวรก่อกรรมกับเขาอีกทำไม
แล้วทำไมโมจะต้องไปปิดบังความเลวระยำของมันด้วยล่ะคะ
โม คนตายไปแล้วจะไปทำให้เรื่องมันวุ่นวายอีกเพื่ออะไร
ทำไมอะคะนี่พี่ชาติยังห่วงอีพับพลาเหรอคะ เพราะพี่ชาติคิดว่าลูกในท้องของมันคือลูกพี่ชาติก็เลยไม่อยากให้โมยุ่งหรือไง
โมก็เอาแต่โยงกลับมาเรื่องนี้ โมจะกลัวทำไมในเมื่อพี่ก็รักแล้วก็แต่งงานกับโมไปแล้ว
โมไม่อยากให้พี่ชาติไปยุ่งเกี่ยวกับมันทั้งตลอดชีวิตเข้าใจไหมคะ โมไม่มีวันที่จะยอมแพ้มันหรอกเพราะเรื่องลูกในท้องน่ะ
นี่มันกลายเป็นเรื่องแพ้ชนะอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่ชาติ พี่ชาติคิดว่าที่โมพยายามแต่งงานกับพี่ชาติเพราะรักพี่ชาติงั้นเหรอคะ
พี่เข้าใจมาตลอดว่ามันเป็นแบบนั้น
มันเคยเป็นแบบนั้นแหละค่ะ เมื่อก่อน โมเคยรัก และก็หวังดีกับพี่ชาติ จนกระทั่งพี่ชาติทำลายความรักของโม พี่ชาติทิ้งโมไปหามัน พี่ชาติรู้ไหมคะ ว่าการที่โมต้องแพ้กับผู้หญิงที่มันไร้ค่าแบบนั้น โมเจ็บแค่ไหน แต่วันนี้โมได้พี่ชาติมาแล้ว โมกำลังจะชนะมันแล้ว เพราะฉะนั้น โมไม่มีวันที่จะยอมให้มันชนะอีก พี่ชาติดูไว้ด้วยนะกันนะคะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป